โอ้โห โอ้โห มุดน้ำใส่ มุดน้ำใส่ เชี่ย หนอบหลุด หนอบหลุดครับ อื้อหือ โอ้โห อยู่ไหมเนี่ย โอ้โห นี่ โอ้โห คมเฉียบเลยครับ โอ้โห โอ้โห หนอบหักด้วยนะครับ โอ้โห หมิ่นๆ ด้วยครับ โอ้ เชือกด้วยครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวน้อยฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับผม โอ้โห ลอกหนอบหลุดเลยนะครับผม ตัวนี้ หักเลยนะครับผม น่าจะสึกนานแล้วนะครับ ก็เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะครับ นี่ฮะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นคันไบสันบลู F2 นะครับผม เนี่ย เวท 12-25 นะครับผม สาย Black Evil นะครับผม รู้เรื่องครับ ชะโดลำปะทาว โอ้ เหนื่อยครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับ